สิ่งสำคัญอีกอย่างครับ ทีมผู้นำในการขับเคลื่อนองค์กรธุรกิจ ถ้าวันนี้คุณยังอยู่ในบริษัทที่ขับเคลื่อนในองค์กรธุรกิจคุณมีหลายๆทีมหลายๆกลุ่มเนี่ยและแต่ละกลุ่มล้วนแต่มีระบบหรือมี system ของตัวเองเนี่ยผมบอกเลยครับ ยากมากในการที่ทำให้การขับเคลื่อน เรื่องราวที่การสื่อสารกับบริษัท แค่บริษัทเดียวเนี่ย มันอาจจะมีการสื่อสารหลายทิศทาง แต่ Jeunesse Global เนี่ยสามารถตัดปัญหาพวกนี้ไปได้เลยนะครับ เนื่องจากว่าการขับเคลื่อนขององค์กรธุรกิจเนี่ยขึ้นอยู่กับ 1 แกนนำ1ผู้นำ จากนั้นนะ1แกนนำ1ผู้นำก็สามารถพัฒนาองค์กรไปสู่กลุ่มย่อยๆ ซึ่งกลุ่มย่อยๆ ก็จะมีตัวคอหรือมีแกนหลัก ในการที่จะขับเคลื่อนระบบธุรกิจ และนี่แหละครับเป็นเหตุผลที่ทำให้บริษัท Jeunesse Global เติบโตอย่างอบอุ่น และจะมั่นคงตลอดไปครับ ถ้าวันนี้นะครับคุณตัดสินใจทำธุรกิจ network หรือธุรกิจเครือข่ายสักค่ายหนึ่งลองมองที่สินค้าแล้วนะครับ ลองมองที่แผนธุรกิจแล้ว และที่สำคัญคือกลุ่มผู้นำที่จะขับเคลื่อนธุรกิจครับ